บนรถค่ะ ประวัติศาสตร์พาทัวร์
คุณครูต๊ะ
จ้า
เมืองอุบลราชธานีชื่อเต็มว่ายังไงนะคะจำไม่ได้ยายศรีจำไม่ได้
อุบลราชธานีใช่ไหมครับอุบลราชธานี
บอกได้แต่
ถ้าตามบันทึกประวัติศาสตร์ก็จะว่าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช
อืม เนี่ย
เป็นชื่อที่อ่าราชสำนักกรุงเทพตั้งให้นะครับ
ผู้ใดก็บ่เสียซื่อนี่
เพราะ เพราะว่า <coughs> เพราะว่าอ่ากลุ่มเจ้าพระวอพระตานี่กลุ่มพระวอพระตานี่ ก็ไปเข้าพอย้ายมาจากหนองบัวลำพูไปอยู่ที่จำปาสักแล้วก็ ไปเข้ากับพระเจ้ากรุงธนบุรีในตอนนั้นนะครับก็ได้เป็นขอบขัณฑสีมาของกรุงธนบุรีของสยาม ว่างั้นเถอะ นะครับทีนี้การตายของ
อืม
อ่าพระวอก็เลยเป็นที่โกรธเคืองนะครับให้กับพระเจ้าตากสินก็เลยให้ อ่าสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับหรือรัชกาลที่หนึ่ง ยกทัพไปตีเวียงจันทร์แล้วก็ได้ ก็ได้พระพุทธรูปสำคัญมาก็คือพระแก้วมรกตนั่นแหละครับ
โอ้คุณ
แต่ก่อนอุบลนี่ขึ้นกับ
แต่ก่อน
เวียงจันทน์บ่
อ่าไม่ครับอ่าอุบลอุบลขึ้นกับจำปาสักอยู่
คุณพ่อเปิดไฟหน่อยค่ะจักหน่อย อัน
อ่าแต่
อ๋อ
อาการค่ะเปิดไฟหม้องนี้นะคะ
ตอนตอนนั้นยัง ยังยังยังไม่เกิดอุบล
จักหน่อย
เหรอ
ฮะ
ยังไม่เกิดอุบลเพราะว่าอ่าไปที่บ้านดูบ้านแกง
เปิดจักหน่อย
อ่าอยู่ที่ในเขตอ่าเมืองจำปาสักนะครับแล้วก็ผิดใจกันกับพระเจ้าอ่าชัยกุมาร แล้วก็
นี่ค่ะน้อยๆตรงนี้
ตอนที่อ่า สืบเนื่องจาก
ตรงกลางๆ
ตอนที่
ไฟกลางรถหน่อยๆแล้ว
พระวอ
เออ
อ่าสิ้นชีพกลางสมรภูมิรบ
เออ อืมประวัติศาสตร์ทั้งรถ
ก็เลยให้เอาศพนะเอาศพพระวออ่าบ้านเราเรียกเอาใส่เบ้าใช่ไหมครับฝังไว้
พวกเราประวัติศาสตร์
ทีนี้ประมาณสามปีก็อ่า
ประวัติศาสตร์ทั้งรถด้วยค่ะ สมาชิกในการฟังประวัติศาสตร์
อ่าพระตาผู้เป็นพ่อก็ได้
ฟังสลอแสแลนำกันนะ
อ่า ผู้เป็นพ่อได้สั่งเสียลูก
เออ
ที่เหลือว่าถ้าพ่อตายแล้วก็ให้ขุดศพพี่ชาย
เออ
ขึ้นมาเผาร่วมกันกับพ่อนะครับ ขึ้นมาเผาเฮี้ยงพอแล้วก็ให้พากันอ่าล่องลำมูลขึ้นไปสร้างเมืองใหม่นะครับก็คืออุบลราชธานีในปัจจุบันทีนี้พอ
อืม เออ
สิ้นศึกแล้วก็ ตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ก็ท่านก็ โปรดเกล้าพระราชทานนะครับ เป็นพระปทุม นะครับลูกชายลูกชายคนที่สองของพระตาก็คือท้าวคำผงนะครับน้องน้องชายของพระวอ
อืม
ก็เป็นเจ้าเมืองอุบลราชธานีครอง
เนี่ย แสบตาบ่
ครองเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชพระองค์แรก
เนี่ย อันนี้เป็นชื่ออีหลีเด้อนี่
นะครับ อันนี้ชื่อนะครับชื่อเมืองอุบล
อืมมีแต่ผู้บ่เชื่อ
เสนอตัวให้
อันนี้เป็นชื่ออีหลีเด้อเนี่ยค่ะชื่อตามประวัติศาสตร์อีหลี
สมพ่อ
มีแต่ผู้บ่เชื่อ ของเข้าใจไหมค่ะคุณยาย
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจ
แล้วพระบอพระตาที่หนองบัวลำพูล่ะคะใช่พระบอพระตาองค์เดียวกันไหมคะ
องค์เดียวกันครับองค์เดียวกันอ่าสืบเนื่องจากอ่า อ่า
นี่ สืบประวัติศาสตร์ถึงทั้งรถ
สืบเนื่องจากตอน อ่าผิดใจกันกับพระเจ้าศรีคุณสารเนาะก็คือมันก็หลายหลายอ่าหลายตำหลายหลายตำนานหลายความเชื่อแต่อ่าพระตาเป็นนายกองนอกอยู่ที่บ้านหินโงม
อืม อืม
บ้านหินโงมน่าจะอยู่ที่บ้านหินโงมตำบลหินโงมอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายในปัจจุบันนะครับเป็น
หิหินงุ่มบ่แม่นอุดรแม่นบ่
หินโงม ไม่ใช่ครับเป็นที่หนองคายเป็นบ้านติดโขงนะครับก็คืออ่าเป็นนายกองนอกเพื่อที่จะเก็บสวย
อื ม ค่ะ
ขึ้นสู่เวียง นะครับแต่ท่านเป็นคนที่มีวิชาอาคมเป็นคนที่นับหน้าถือตา
อืม
และ ซ่องสุมอ่ามีกำลัง อ่าพอสมควรพระเจ้าศรีบุญสารก็เลยอาจจะระแวงก็เลยออกอุบายขอลูกชายแล้วก็ลูกสาวลูกสาวที่ให้ให้ให้เป็นนางหามใช้คำว่านางหามใช้ก็คือสนมนั่นแหละครับ
อืม
สนมแล้วก็เป็น
อืมเป็นพระสนม
เป็นพระสนมแล้วก็ก็คืออ่ามันเป็นเกมการเมืองถ้าสมมติว่าพ่อตุกติกก็คือ อ่าปลิดชีพ
อืม
ลูกเลยอะไรประมาณนี้ฆ่าเลยในทีนี้พระตาก็รู้ทันก็เลยโกรธเคืองก็เลย
ค่ะเลย อืม
อ่าพาพรรคพวกนะครับอ่า ก็มีขุนใหญ่ห้าคนนะตามที่ตามนั้นก็จะมีหลวงราชโภชนัยเท้าหมาเท้าน้ำเท้าศูนย์ นะครับเท้าอีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ลูกชายสามคนก็เป็นพ่อวอเท้า คำผงแล้วก็เท้าทิศพรหม
อืม
นะครับยก
อืม
อ่าออกจากเวียงจันทร์นะครับเมื่อวันอ่าขึ้นสาวันอังคารขึ้นห้าค่ำ เดี๋ยวนะ พ่อถ้าถึงเดือนสามขืนวันอังคารมือหาคำ
อืม
ในสมังเขลิดลำตีของเปล่าเตือน
อืม
หลวงราชโภชนัยเป็นทับหนาผ้าดีพ่นเมือนเศษออกจากบ้านย่ำเสาก่อนง่าย
อืม
อืมเท้าน้ำคุ้มไผ่หน่อยตามหันเมือนไป
อ่า
กองพระตานั่นคนหลายมากกว่าหมื่น จัดขบวนเป็นกองกลางยกไปย่ามทรายนะครับก็น่าจะตรงกับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
อืม อืม
อ่าพศสองพันสามร้อย
ค่ะ
สาม นะครับแต่ก่อนว่าสองพันสามร้อยสองแต่ว่าถ้าเอาเอาตามเอกสารนี้แล้วก็เราไล่ปฏิทินร้อยปีไปจะตรงกับวันที่น่าจะวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
อ่า
อ่าพศสองพันสามร้อยสาม โดยประมาณนี้นะครับ
จักปีมาแล้วค่ะคุณยาย
ก็จะมันสองร้อยกว่าปีแล้วเนาะสองร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ
สองร้อยหกสิบห้าปี
ใช่ครับสองประมาณนี้ ก็คือยกมาแล้วก็มุ่งมาที่เมืองหนองบัวอยู่แล้วครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเมืองหนองบัวนี้เป็นเมืองมาก่อน
อืม
เป็นเมืองอ่าเป็นเมืองหน้าด่านของ อ่าอาณาจักรล้านช้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าฟ้างุ้มก็คือประมาณปีพันปีพศพันแปดร้อยกว่าเป็นนะครับก็ย้อนไปนานอยู่นะครับชื่อว่าเมืองหนองบัวเลยนะครับ
อืม อืม อืมเมืองหนองบัว
มีปรากฏชื่อครับว่าเป็นเมืองหนองบัวเลยนะขุนใหญ่ขอบเมือง อ่าแก่นท้าว
ดังชื่อหนองบัวมาแต่ใด
อ่าเจ้าเมืองหนองบัวเจ้าเมืองไส้ขาวเอาด้านสามหมื่นขุนทั้งม้วนฝูงนี้พญาฟ้าใส่ให้ฮักษาขอบเมืองล้านช้างนี่ก็คือในตำนานขุนบุรมนะครับเป็นอ่าช่วงสมัยพระเจ้าฟ้างุ้มมานะครับอ่าปฐมน่าจะเป็นปฐมกษัตริย์ของลาวหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะให้มีแต่งตั้งอ่าเจ้าเมืองหนองบัวลำพูให้เป็นผู้รักษาขอบเมืองนะครับก็คือขอบเมืองล้านช้างตอนนั้นศูนย์กลางอาณาจักรอยู่ที่เมืองเชียงทองนะครับอยู่ที่หลวงพระบางนะครับตอนนั้นเวียงจันทร์ยังไม่เกิดเนาะก็พระวาวตาก็มุ่งมาตรงนี้
อ่า อืม อืม อืม
มุ่งมาที่หนองบัวลำพูอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นบ้านเป็นเมืองอยู่แล้วนะครับ
อืม
เนาะก็มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ เท้าหมาเท้านาม นะครับไปสร้างเมืองแยกไปสร้างเมืองอยู่ที่ ภูเวียง
อืม
นะครับภูเวียงนะที่เวียงเก่านะครับมันก็จะเป็นใช่ครับมันเป็นเมืองเวียงเก่าก็เป็นคนเวียงเหมือนกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหลวงราชโภชนัย
อืมเวียงเก่าเมืองเวียงเก่า
ให้ไปบ้านผ้าขาวพันนา นะครับอยู่ตอนตอนนี้ก็คืออยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับบ้านผ้าขาวพันนาอันนี้ก็เป็นบ้านขอมโบราณเหมือนกันเป็นบ้านหมู่บ้านเป็นเมืองที่มีมาก่อนแล้วนะครับ
อ๋ออยู่สกล อืม
อำเภอ
อืม
อ่า
พรรณานิคมจ้ะ
ครับผมอ่าตอนมันอยู่น่าน่าจะอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน เขตสว่างเขตสว่าง
สว่างอืม
นะครับ
จ้ะ
แล้วก็กลุ่มพระวอพระตาแล้วก็ท้าวคำผงท้าวทิศผมก็อยู่กองใหญ่ก็คืออยู่ที่หนองบัวหนองบัวลำพู
อืม
นะครับ นะประมาณได้เดินทางประมาณได้ขวบเดือนก็จริงไปถึงห้องเมืองหนองบัวดมผู้บึงใหญ่ มันหังเป็นอ่าธ
อืม
ตัวเองอวยใครวะ
งกว่างผู้ขั้นเขตด้านเวียงเป็นที่สุขเสริมแท้สวนหน้าบอนเทไทยเป็นที่โด่งด้านผึ่งข้าหน้าเหนือเตาแล่นอันนี้ก็คือเพื่อนพรรณนาไว้
อืม อ
อุดมสมบูรณ์
นะครับมันอุดมสมื
ม
ใช่ไหมคะ
บูรณ์มากใช่ครับ
อืม
อ่าก็น่าจะ คือหนองบัวตรงนี้หนองบัวตรงนี้ก็คือมีมานานแล้วเป็นหนองบัวที่ดึกดำบรรพ์แล้วล่ะครับนานแล้ว
ปะ
อืมหนองบัวมานาน
แล้วก็มาสร้างบ้านแปลงเมืองตรงนี้ใส่นะครับหลัก นะ หลักฐานหลักฐานที่เชื่อว่าน่าจะเป็นเมืองไหมก็คือวัดศรีคุณเมืองนะครับก็คือเป็นวัดเก่าแก่อยู่แล้วชื่อ
อืม
มีพระพุทธรูปชื่อว่าหลวงพ่อพระใจเชษฐานะครับก็น่าจะมาอยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็เพราะว่าเป็นวัดมาก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้ก็ต้านทัพเวียงจันทร์นะครับได้นานนะครับอ่าถ้าอ่ามีการศึกสงครามเหมือนกันมีการชนช้างเหมือนกันพระอุปราชของ
อ่า
ของเวียงจันทร์ก็ขาดคอช้างเหมือนกันโดนพระวอฆ่าตาย นะครับนะครับโดยพระวอทรงพลาย
ค่ะ
พลายโง้นพระวอนะครับช้างชื่อโง้น
อืมไผ่โง้นอืม
นะก็ขับไป อ่าช้างทั้งในในในเอกสารบอกว่าช้างทั้งสองเชือกเนี่ย ตกมันทั้งคู่นะครับตกน้ำมันทั้งคู่แล้วก็คือต่างต่างต่างตัว
อื ม
ต่างเชือกนี่ตกน้ำมันแล้วก็พุ่งเข้าชนกันแต่พระวอได้เปรียบก็คือฟันคอขาด
เออ เออ
นะครับ ตายคาคอช้างก็คือเป็นที่โกรธเคืองของพระเจ้ากรุงเวียงจันทร์มากในตอนนั้นนะครับก็เลย
อืม
น่าจะส่งให้ ส่งสารไปหา พม่าอยู่ที่เชียงใหม่เพราะว่าตอนนั้นเชียงใหม่ อ่าเป็นเมืองขึ้นของพม่า นะครับเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่ก็ให้มาช่วยนะครับก็ อ่าพระ กลุ่มพระวอพระตานี่รู้ว่าจะต้านพม่าต้านเวียงจันทร์ไว้ไม่ไหวก็เลยต้องพากันทิ้งเมืองนะครับแต่ว่าเอกสารทางหนองบัวลำพูนี่ก็กล่าวว่าพระตาเนี่ยตายในสนามรบ
อืม อืม
แต่ทางเอกสาร ของ อุบลราชธานีหรือพื้นเมืองอุบลหรือพื้นเมืองพระวอพระตาที่อยู่จำปาสัก กล่าวตรงกันว่าทุกคนลงลงไป จำปาสักทั้งหมด ไม่ได้ ไม่ได้ พระตาไม่ได้ตายอยู่ที่นี่ นะครับ
อ๋อ
นะก็ผ่านเดินทางพากันเทครัวนะครับผ่านภูเก้า ก็จะ
ภู
อืม
มีก็จะมีก็จะมีครับอ่าอ่าตำนานเท้าเซียงเสือ
พานคำใช่ไหม
ภูเก้าอยู่อยู่ใส่
อ่าใช่ครับเสี่ยงเสือผู้เก่าเป็นคนที่อ่าเก่งกล้าสามารถมากเป็นคนที่มีวิชาอาคมมากก็คือถ้าเห็นถ้าตามเอกสารถ้าเห็นคนเวียงเมื่อไหร่จะตัดคอให้หมด
อืม อ
อ่าอันนี้คือแล้วก็แต่งกาบอ่าแต่งกาบด้วยนะครับว่าถ้าเจออ่าคนเวียงจันทร์คือถ้าเจอทหารเวียงจันทร์ในตอนนั้นนะครับ
ืม อ่า
ก็จะจับตัดคอให้หมดก็คือไม่ไม่ไม่กลัวครับชื่อเสียงเสือ
เสี่ยงเสือแต่ อืม เสี่ยงเสือ
ภูเก้า
เสี่ยง
อืม
นะครับไปสืบประวัติได้เลย
ไอเสี่ยงบ่ได้บวชพระ
นะ เออนะครับบวชเป็นเณรเนาะเออ
อืม
นั่นแหละ ก็พากันลงอ่าไปที่ ลงลำชีอ่าลำละน่าจะลำน้ำพองไปต่อที่ลำชีลำชีไปต่อลำมูลลำมูลออกแม่น้ำโขงแล้วก็ไปเมืองจำปาสัก
อื
พึ่งพระเจ้าชัยกุมารตอนนั้นอ่าตอนนั้นอาณาจักรล้านช้างแตกออกเป็นสามอาณาจักรแล้วคือหลวงพระบางเวียงจันทร์แล้วก็จำปาสักนะครับทีนี้อยู่ไปก็พอฝ่ายเวียงจันทร์เนี่ยรู้ว่าพระบวรพระตานี้ไปอยู่พึ่งพระเจ้าบรมโพธิสมภารของพระเจ้าชัยกุมารนครจำปาสักก็จะทรงมาทัพมานะครับแต่ก็
ม ค่ะ
พระเจ้าชัยกุมารก็ขอไว้ก่อนนะครับแต่
อืม
เบื้องลึกเบื้องหลังก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ส่งมาอีกนะครับก็มา เสือกทำศึกกันนะครับพระตาก็ตายในสนามรบนะครับแต่ตอนนั้นก็คือ
ค่ะ อ๋อ
ไปอยู่ ขอบพันธสีมาของพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้ว
อืม
นะครับก็คือเป็นเมืองขึ้นของพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วนะครับก็เลย เป็นเหตุให้พระเจ้ากรุงธนบุรีโกรธแล้วก็ให้ สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกหรือรัชกาลที่หนึ่งของเรา
ค่ะพระเจ้าตากมันบอก
ยกทัพใช่ครับยกทัพมาปราบเมือง เวียงจันทร์นะครับเราก็ได้พระพุทธพระพุทธรูปสำคัญไปก็คือสำคัญที่สุดคือพระพระแก้วมรกตนะครับพระแก้วมรกตแล้วก็พระพุทธรูปสำคัญต่างๆพระบางอะไรก็ได้ก็ได้ไปในตอนนั้นนะครับนะก็
ค่ะ
พอมาผลัดเปลี่ยนราชวงศ์ผลัดเปลี่ยน กรุงนะครับจากกรุงธนบุรีเป็นรัตนโกสินทร์ก็ได้พระราชทานน่าจะเขาเรียกว่าพระราชทานไหมพระราชทานยศนะครับให้
อืม
ให้ท้าวคำผงเนี่ยน้องชายของพระวอลูกของพระตา
อืม
นะครับ เป็น อ่าครองเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช
อา เออ
เป็นองค์แรกนะครับ นี่ก็คือเป็นที่คุณยายศรีถามว่าเป็นองค์เดียวกันไหมองค์เดียวกันครับเพราะว่า
อ๋อ อืมเดียวกัน <chuckles>
หนองบัวลำพูแตกแล้วก็พากันย้ายมาที่อุบลราชธานีอ้อ
มาที่อุบลก็ยังแปลเป็นหนองบัวคือเก่าเนาะบัวดอกบัวอือ
ใช่ใช่บัวนะครับ
อุบลก็ดอกบัว
อุบลก็แปลว่า
นะครับ
คือกัน
ดอกบัว
นะแล้วก็ท่านก็สร้างวัดวัดหลวง
อืม อืม
นะครับท้าวคำผงก็สร้างวัดหลวงเป็นวัดแห่งแรกใน จังหวัดอุบลราชธานีหรือเมืองอุบลราชธานีนะครับพอมีวัดหลวงปุ๊บอ่าเป็นวัดว่าราชการวัดวัดวัดธรรมนู่นนี่นั่นอ่าทีนี้ไม่อ่าก็อยากสร้างวัดป่านะครับ
อื ม
ก็เลยไป
อืม
สร้างที่เป็นวัดป่าใหญ่
โอเค
นะครับ วัดป่าใหญ่ก็ถูกตั้งชื่อใหม่นะครับ ก็เป็นภาษาบาลีนะครับ ป่าใหญ่ป่าก็คืออ่าคำว่าหลวงคือแปลว่าใหญ่เนาะ
อืม
อ่า อ่าหลวงก็คือมหา อ่าภาษาบาลีว่าเรียกว่ามหานะครับ
อา
อ่า วนาแปลว่าป่า
อืม
อ่าวนาแปลว่าป่านะครับ อ่า วัดมหาวนาแล้วก็ราม
แบบอืม
แล้วก็คืออารามในพระพุทธศาสนา
อืม
นะครับ ก็ ก็แค่เอาคำว่าวัดป่าใหญ่นี่ไปแปลงเป็นภาษาบาลีเฉยๆนะครับ ก็เป็นพระเจ้าอ่าใหญ่
อืม
อ่าอินแปลง
นั่นจะยายอิงแปลง
นะครับสวยดังอินสวยดังพระอินทร์มา มาสร้างสร้างก็คือแปลงแปลงก็คือสร้างนะครับ
อืม มาดัดแปลง อืมแปลง
ภาษาลาวโบราณอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ที่เราเราเราได้ไปแล้วก็มีอนุสาวรีย์
บ้านแปลง
สร้าง
ท้าวทิศ
เมือง
บ้านแปลงเมืองอืออืม
พรหม ใช่ครับอนุสาวรีย์ท้าวทิศพรหมนะครับ
อืม
ส่วนอนุสาวรีย์ท้าวคำผงหรือพระปทุมเนี่ยก็อยู่ที่วัดหลวง
อืม
ที่วัดหลวงก็จะอยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับริมแม่น้ำมูล
อา
ประมาณนี้นะครับ
เค
นี่ก็คือประวัติศาสตร์คร่าวๆของหนองบัวลำภูและก็อุบลราชธานีศรีวนา
คร่าวๆนะคะ อืม
ลัยประเทศราช
เมืองพี่เมืองนอกค่ะ <chuckles> โอเคค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
<chuckles>